สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวโหลนครับ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ มาเบิ่งสาวน้อยปะแป้งครับอย่าเบิ่งต้นมะขามเถอะครับ คือสิเบื่อล่ะ มึงเอาอีกแล้วต้นมะขามบ่ครับมาปลูกบอนครับ คือสินาสิบ่ผิดครับ สาวน้อยปะแป้ง อันนี้หัวน้อยมันหัวน้อยมันติดเป็นน้ำดินครับผมกับบ่ฮู้กันพอปลูกปลูกไปสักพักนี่ มะขามน้ำมะกรูดน้ำครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ ผสมดินลงลงดินลงทางก่อนครับ ทางมันก็ห้องในเปลือกเผา ทางรอเองแล้วนะครับ ดินผสมไปแล้วครับผสมแน่ไอ้ ขุยพร้าวแน่ ขี้นกน้ำแน่ พร้าวซับแน่ครับ ผสมลงไป ผมจะมาเฮ็ดพันธุ์มันครับ อันนี้บริซื้อครับในสวนในสวนครับในสวน มีตั้งแม่พันธุ์ไว้ อันนี้อาจจะได้ลื้อเอาครับ อ๋อ ลืมไปว่าใส่กี่ง้อน้ำครับ ใส่ขี้งัวพิเศษพิเศษจังหน่อยครับ ออสโมโคดครับ พอดีแล้วออสโมโคดสามเดือนสี่เดือนก็ สีงามพอดีครับ คือว่าแล้วครับ จักสีงามหรือจักสีตายครับ บ่งามกับตายแล้วมีสองอย่างครับ มันมีติ่งหน่อยๆนี่ตัวนี้ นี่หัวน้อยหนึ่งครับ เห็นมันนี่ครับหัวน้อยเดียว นี่เดี๋ยวบนว่าพานสีกน้อยๆก็เกิด อ่านี่อันนี้ได้ดังตุ่มอยู่ครับ ถ้าได้ดังตุ่มยังสิปลอดภัยอยู่ ก็สิบเนา มันจะปลูกคูครับ เห็ดพันธุ์ สามารถปรับแปลงครับ ที่เหลือเราก็ไปตั้งไว้ได้ ต้นนี้อาจจะตั้งในโฮมจังหน่อยครับ อย่าเพิ่งปลูกอย่าเพิ่งออกแดดลายๆครับ จะสิแล้วแล้วครับ ถามว่าสิรอดสิยังกะต้องว่ากันในเทือนครับ สิรอดอยู่ดอกครับมันมีหัวน้อยๆอยู่ ขนาดมีติ่งน้อยๆมันยังมันยังใหญ่ได้เนาะครับ ขยันตายก็ไม่ได้ปลูก นี่นะครับเมื่อนี้คลิปสั้นๆครับสั้นๆ ไปเรื่อยๆครับ สาวน้อยปะแป้งมันว่านี่นี่สาวน้อยปะแป้งมันจะมีสองสีครับ ผมยกให้เบิ่งครับ ยังมันนั่นอธิบายให้เบิ่งครับเบิ่ง เห็นไหมครับสาวน้อยปะแป้ง มันจะมีพื้นเป็นสีเขียวครับพื้นเป็นสีเขียว เขียว เขียวอ่อนเขียวแก่เขียวจังใดก็แล้วแต่ครับ เอาเน้นเบิ่งใบสุดใบแรกครับใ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 บมอนใบแรกครับใบสุดท้ายที่มันงอกมาแทงหลอดขึ้นมาใหม่ครับ เป็นผ้าเบิ่ง มันจะเป็นสีจะมันแดงเนี่ยเป็นเป็น แต้มเป็นสีชมพูสีขาว แต้มจุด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 มันเป็นพริกกับเกลือครับ ถ้าพริกกับเกลือมันจะมีสามสี ถ้าพริกกับเกลือมันจะมีสามสีครับ มันจะมีคือคล้ายๆกับเม็ดทับทิมนะครับที่มีสามสีตัวนะครับ พริกกับเกลือจะเป็นแต้มใหญ่กว่านี้ครับ ถ้าสาวน้อยปะแป้งจะเป็นสำเนียงครับ มื่อนี้ก็สำเนียงแหละครับปลูกสาวน้อยปะแป้งครับ ขอบคุณครับที่กลับเข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ